ชายหนุ่มผู้มีความสามารถพิเศษไม่เหมือนใคร เขาสามารถมองเห็นอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นภายในหนึ่งวินาทีข้างหน้า ชีวิตของเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะ สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราช่อง LOMO และวันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง One Second Champion ให้เสียงภาษาไทยโดยจันทบุรีเปิดเรื่องขึ้นมาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ในวันนั้นเองเด็กชายที่มีชื่อว่าโชทินยันก็ได้เกิดออกมาลืมตาดูโลกเป็นครั้งแรก เขาเกิดมาแล้วก็ตายไปในหนึ่งวินาที ก่อนจะฟื้นคืนชีพกลับคืนมาเหมือนปกตินับตั้งแต่นั้นมาทินยันก็สามารถมองเห็นอนาคตล่วงหน้าได้ในหนึ่งวินาที เวลาก็ผ่านไปหลังจากที่แม่ของทินยันได้เสียไปแล้ว คนเป็นพ่อก็เลี้ยงทินยันมาเพียงลำพัง จนตอนนี้ทินยันก็มีอายุครบห้าขวบแล้วครับ ในวันนั้นเองระหว่างที่ทินยันและพ่อของเขากำลังนั่งดูทีวีอยู่นั้น กองสลากก็กำลังทายผลรางวัลอยู่เช่นกัน ทินยันที่นั่งฟังอยู่ก็ได้ใช้พลังวิเศษมองดูอนาคตภายในอีกหนึ่งวินาทีข้างหน้า ปรากฏว่าผลสลากก็ออกมาตามที่ทินยันได้ทายเอาไว้ทุกอย่างเลย ซึ่งนั่นก็ทำเอาคนเป็นพ่อเนี่ยถึงต้องกับอึ้งในความสามารถของทินยันมากๆเลยครับ นี่ลูกกูทำแบบนี้ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันครับเนี่ย ในเวลาต่อมาเนี่ยพ่อก็ได้พาทินยันออกมาจะหาเงินสักหน่อยกะว่าจะขอรวยทางลัดพวกเขาก็พากันไปแทงไฮโลนั่นเองครับพ่อเนี่ยก็ให้ทินยันใช้ความสามารถพิเศษในการดูผลของไฮโล แต่ทว่าทินยันก็มีเวลาเพียงแค่หนึ่งวินาทีในการดูอนาคต ซึ่งนั่นก็ทำให้พ่อของเขาเนี่ยเสียไฮโลในวันนั้นไป ต่อมาทางรายการทีวีชื่อดังก็ได้เชิญให้ทินยันเนี่ยไปออกโชว์ความสามารถพิเศษสักหน่อย โดยพิธีกรจะทำการทายผลไพ่จากสำรับ ซึ่งทินยันเนี่ยก็สามารถทายได้ตรงเป๊ะทุกอย่างเลยทีเดียวเชียวครับ ซึ่งนั่นก็ทำให้เขาเนี่ยดังไปในชั่วข้ามคืน บางคนก็ไม่เชื่อในความสามารถของทินยัน บางคนก็บอกว่าจะใช้ความสามารถนี้ไปเล่นการพนัน แต่ทว่าเวลาแค่หนึ่งวินาทีมันจะไปพอได้ยังไงกันล่ะ ทางด้านของนักวิทยาศาสตร์ก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่าพวกเขาไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ใดๆที่จะพิสูจน์มันได้ ซึ่งนั่นอาจจะอยู่ที่ตัวของทินยัน เขามีปฏิกิริยาโต้ตอบของเขาเร็วกว่าปกตินั่นเองครับ ทินยันเนี่ยก็ได้บอกกับพิธีกรว่าถ้าเขาโตขึ้นมาเนี่ยเขาจะใช้พลังพิเศษก็เพื่อที่จะช่วยเหลือคนอื่นให้ได้ประโยชน์มากที่สุดนั่นเองครับ จนเวลามันก็ผ่านไป ทินยันก็ได้โตเป็นผู้ใหญ่อย่างเต็มตัว เขาเป็นพนักงานที่บาร์แห่งหนึ่ง ตอนนี้สภาพของเขามันต่างจากตอนเด็กๆเอามากๆเลยครับ พลังวิเศษที่เขาเคยบอกว่าจะเอาไปช่วยเหลือคนอื่นนั้น ตอนนี้มันไม่ใช่แบบนั้นเลยครับ แถมเวลาอยู่ในร้านมักจะมีลูกค้าบังคับให้ทินยันเนี่ยโชว์ทายอนาคตเพื่อแลกกับเงิน ทินยันก็ต้องทำมัน เพราะว่าเงินเขาก็ไม่ค่อยจะมีด้วยเช่นกันครับ ทินยันเนี่ยก็มีลูกชายอยู่หนึ่งคน เขามีชื่อว่าจื้อเลียง ซึ่งลูกของทินยันเนี่ยก็มีปัญหาในการได้ยิน ฉะนั้นแล้วเขาก็ต้องใช้เครื่องช่วยฟังอยู่ตลอดเวลา และเขาก็ยังเป็นเด็กที่ฉลาดเอามากๆด้วยครับ ต่อมาก็มีกลุ่มนักเลงขาใหญ่ที่ทินยันได้ไปกู้ยืมเงินพวกนั้นมา เพื่อที่จะเอาไปจ่ายเป็นค่าผ่าตัดเพื่อรักษาลูกชายของเขา มาทวงเงินถึงที่บาร์ พวกมันก็โกรธเอามากๆเลย ที่ทินยันไม่ยอมคืนเงินให้กับพวกมัน แถมยังตัดสายโทรศัพท์ใส่อีกต่างหาก ซึ่งนั่นก็ทำให้มีการวางมวยกันเกิดขึ้นนิดหน่อย สามรุมหนึ่ง พวกมันรุมกระทืบ แต่ทว่าทินยันก็สามารถหลบได้ทุกฝีก้าวเหมือนเดิม เขาใช้พลังวิเศษในการมองเห็นอนาคตอีกตามเคย ในจังหวะนั้นก็มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้านพอดี เขาเนี่ยมาจากค่ายมวยแห่งหนึ่ง เขาเนี่ยก็ได้เห็นทักษะการต่อสู้ของทินหยันที่สามารถหลบหลีกได้ทุกฝีก้าว ซึ่งนั่นก็ทำให้เขาประทับใจเอามากๆเลยครับ ในเวลาต่อมาทุกคนในร้านก็ถูกตำรวจเอาไปสอบปากคำที่โรงพักว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันนะ หลังจากนั้นก็ถูกปล่อยตัวกันออกมา ในระหว่างที่ทินหยันกำลังนั่งสูบบุหรี่ชิวๆอยู่นั้น ชายแปลกหน้าคนนั้นก็ได้เดินเข้ามาหา ซึ่งเขาเนี่ยก็มีชื่อว่าชีชุน เขาก็ได้เข้ามาแนะนำตัวกับชินหยันแล้วก็บอกว่าผมมาจากค่ายมวยที่ชื่อว่าหญิงยี่ครับผม อยากจะถามคุณว่าคุณเคยฝึกทักษะการต่อสู้มาหรือเปล่านะ ทินหยันเนี่ยก็บอกไปว่าไม่เคยครับ ชีชุนก็ได้ชวนให้ทินหยันเนี่ยเข้าไปฝึกค่ายมวยของเขาสักหน่อย เขาต้องการคนแบบทินหยันเพื่อเอาไปเป็นคู่ซ้อมสำหรับการขึ้นชกในการแข่งขันที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองครับ แต่ทว่าทินหยันก็ไม่ได้สนใจอะไรที่อยากจะเข้าร่วมเลย ชีชุนก็ได้ยื่นนามบัตรให้กับทินหยันเอาไว้เผื่อเขาอาจจะคิดเปลี่ยนใจทีหลังขึ้นมานั่นเองครับ ในวันต่อมาหลังจากที่ทินหยันได้ไปส่งลูกที่โรงเรียนเสร็จแล้ว เขาก็ได้กลับมาที่บาร์พร้อมกับข่าวร้าย ทินหยันถูกไล่ออกไม่ให้เป็นพนักงานที่นี่อีกต่อไป ถึงเขาจะอยู่ที่นี่มาแล้ว ยี่สิบ ปีก็ตาม จากนั้นทินหยันก็รู้สึกเซ็งๆที่โดนไล่ออกก็เลยขอไปนั่งจิบเบียร์อยู่คนเดียวที่ริมถนน เขาไม่รู้ว่าจะไปหาเงินมาจากไหนกัน ทินหยันก็ได้หยิบนามบัตรของชีชุนขึ้นมาดู ซึ่งในเช้าวันต่อมาเนี่ยทินหยันก็ได้ไปหาชีชุนที่ค่ายมวยตามนามบัตรนั่นเองครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วชีชุนก็ได้พูดประวัติต่างๆของค่ายมวยให้ฟัง เขายังได้บอกอีกว่าต้องการให้ทินหยันเนี่ยเข้ามาฝึกซ้อมกับเขาก็เพื่อที่จะไปต่อสู้กับนักมวยจากฮ่องกงที่เคยเป็นแชมป์มาก่อนนั่นเองครับ ซึ่งเขาก็มีชื่อว่าโจ ทั้งสองเนี่ยก็ได้ตกลงกัน ชีชุนก็ได้เอาเงินให้โจไปจำนวนหนึ่งสำหรับการเข้ามาเป็นนักมวยที่ค่ายนี้สำหรับตัวของทินหยันเขาไม่ได้ต้องการชัยชนะ แต่เขาต้องการแค่เงินสำหรับการฝึกก็เท่านั้นเองครับภาพก็ตัดมาที่แชมป์นักมวยของฮ่องกงที่ชื่อว่าโจ ในวันนี้เขาก็ได้เข้ามาเคารพศพคู่ต่อสู้นักมวยที่เขานั้นได้น็อกจนทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยถึงกับเสียชีวิตกันเลยทีเดียว เวลาก็ผ่านไปในเช้าวันแรกสำหรับการฝึกซ้อมของทินหยัน เขาเนี่ยก็ไม่ค่อยจะเต็มที่กับมันเลยสักเท่าไหร่นัก มันรู้สึกเหนื่อยออกมากๆเลย เหนื่อยจนแบบว่าขอลาออกได้ไหมครับ ทางด้านของจื้อเหลียงเนี่ยก็ได้ไปตามหาพ่อของตัวเองที่บาร์ เฒ่าแก่ที่เป็นเจ้าของร้านก็ได้บอกว่าพ่อเองอ่ะไปทำงานที่ค่ายมวยนู่นแล้วลูกไปตามหาเอาเองนะไอ้หนู จากนั้นจื้อเหลียงก็ได้ไปหาพ่อของตัวเองที่ค่ายมวย ทินหยันได้เห็นว่าลูกของตัวเองเนี่ยเข้ามาดูก็เลยต้องฝึกซ้อมอย่างหนักหน่วงเพื่อให้ลูกของตัวเองภูมิใจไปอีกหนึ่งแมตช์จากนั้นภาพก็ตัดไปในวันของการนัดชกที่เวทีท้องถิ่น ขณะที่ชีชุนกำลังไฟอยู่กับนักมวยฝ่ายตรงข้าม ทุกอย่างก็เหมือนจะไปได้ดี ชีชุนต่อยเข้าได้อย่างแม่นยำทุกจุด แต่จู่ๆเขาก็เริ่มเกิดอาการหอบหืดขึ้นมา แต่เขาเนี่ยก็ยังไม่ยอมแพ้จนสุดท้ายเนี่ยก็โดนอีกฝ่ายน็อกเข้าให้ นักมวยอีกฝ่ายก็ได้พูดออกมาว่านายก็เป็นแบบนี้ตลอดแหละ ต่อยไม่ครบยกแรกด้วยซ้ำมีใครที่ค่ายหญิงยี่ที่เป็นนักชกจริงๆบ้าง ชีชุนเนี่ยก็โดนดูถูกไปเยอะมากเลย หลังจากนั้นเขาก็ขอให้ทินหยันเนี่ยขึ้นไปชกแทนหน่อยเพื่อรักษาชื่อเสียงของค่ายมวยเอาไว้ แค่ยกเดียวก็เท่านั้นน่ะ ท้ายเนี่ยทินหยันก็ยอมตกลง ในตอนแรกเขาก็โดนคู่ต่อสู้เล่นเอาซะยับกันเลยทีเดียวเชียว เกือบจะโดนน็อกอยู่หลายรอบ แต่เขาก็รอจังหวะเพื่อใช้พลังวิเศษมองเห็นอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งในจังหวะนั้นเมื่อเขาได้เห็นเวลาล่วงหน้าแล้ว เขาก็ได้ยัดหมัดอันทรงพลังเข้าไปที่ฝ่ายคู่ต่อสู้ ซึ่งนั่นก็ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยถึงกับล้มลงไปนอนที่พื้นกันเลยทีเดียวครับจากนั้นการแข่งขันก็ถูกยุติพอดีเนื่องจากหมดเวลาทีนหยันก็รอดตัวไปในครั้งนี้เกือบจะโดนคู่ชกเล่นงานกลับแล้วไหมล่ะหลังจากจบการแข่งขันทุกคนก็เดินกลับออกมาชีชุนก็ได้พูดขอบคุณกับทินหยันที่ได้มาเป็นคู่ฝึกซ้อมให้กับเขาเขาคงไม่มีทางกลับขึ้นไปชกอีกต่อไปได้แล้วเพราะว่าเขานั้นก็เป็นหอบหืดแต่ทว่าก่อนที่ทุกคนจะเดินจากกันไปทินหยันก็ยืนคิดอะไรอยู่บางอย่างแล้วก็มองไปที่ลูกเขาคงอยากจะทำให้ลูกภูมิใจมากกว่านี้ก่อนที่เขาจะพูดออกมาว่าพวกคุณเคยได้ยินเรื่องมนุษย์มหัศจรรย์หนึ่งวินาทีไหมจากนั้นพวกเขาก็ได้พากันไปที่บาร์ของเฒ่าแก่แล้วก็พูดคุยกันถึงเรื่องนี้จนสุดท้ายเนี่ยเฒ่าแก่ก็ได้แนะนำให้กับทินหยันว่าลองคิดดูสิยี่สิบปีที่ผ่านมานายมัวแต่โชว์กลทำนายให้กับลูกค้าเพื่อเอาแค่เงินนั่นคือจุดสูงสุดของชีวิตนายแล้วหรือซึ่งนั่นก็ทำให้ทินหยันเนี่ยคิดได้ขึ้นมานั่นเองครับเขาเนี่ยก็ตกลงกับชีชุนว่าจะขอชกมวยต่อไปด้วยใจถึงแม้จะไม่ได้เงินก็ตามเราจะค่อยๆสร้างชื่อเสียงไปด้วยกันภาพก็ตัดมาที่โจนักมวยฮ่องกงเอเจนซี่ผู้ดูแลของโจก็กำลังจับคู่ชกมวยที่คุณสมบัติกากๆให้กับโจนั่นเองครับเขาไม่ได้ต้องการชัยชนะที่แท้จริงเขาเพียงต้องการแค่สปอนเซอร์เงินสนับสนุนและก็ชื่อเสียงให้กับค่ายของตัวเองก็เท่านั้นครับแต่ทางด้านของโจเนี่ยก็ไม่ค่อยจะพอใจสักเท่าไหร่นักเขาก็ต้องการที่อยากจะเจอคู่ต่อสู้ที่เป็นมวยจริงๆจังๆเช่นกันทางหน้าของทินหยันก็เริ่มจริงจังกับการฝึกซ้อมมากขึ้นกว่าเดิมเขาทุ่มเทกับการฝึกซ้อมทั้งวันทั้งคืนกับชีชุนพวกเขาผสมผสานเทคนิคการต่อสู้และพลังวิเศษของทินหยันเข้าด้วยกันจนในแมตช์แรกของการแข่งขันทินหยันก็สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้อย่างง่ายดายซึ่งนั่นก็ทำเอาจื้อเหลียงภูมิใจในตัวพ่อของเขามากๆเลยทีเดียวเชียวครับในเวลาต่อมาทินหยันกับชีชูก็เริ่มสนิทกันมากขึ้นด้วยมิตรภาพและความจริงใจที่พวกเขามอบให้ซึ่งกันและกันทางด้านของคู่ฝึกโยคะที่ร่วมกับค่ายของชีชูก็ได้ถามกับจื้อเหลียงไปว่าแม่ของเธอไปไหนแล้วจื้อเหลียงเนี่ยก็ได้บอกว่าแม่ไปแล้วครับไปกับผู้ชายคนอื่นนะในเวลาต่อมาชื่อเสียงของค่ายมวยก็เริ่มมีคนรู้จักมากขึ้นก็มีคนขอมาเข้าเป็นลูกศิษย์เยอะขึ้นด้วยเช่นกันจำนวนเงินก็เริ่มไหลเข้ามาเรื่อยๆจนมันทำให้ทินหยันเนี่ยใช้หนี้ให้กับเฒ่าแก่ได้จนหมดสักทีหนึ่งและในเวลาต่อมาทินหยันก็ได้ไปออกรายการทีวีพวกเขาพูดถึงเรื่องสมองของทินหยันหมอก็บอกว่าโดยปกติแล้วคลื่นสมองของคนเราจะมีเพียงแค่เส้นเดียวแต่ทว่าของทินหยันเนี่ยมีคลื่นสมองอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองเส้นซึ่งนี่ก็เป็นการค้นพบที่น่าตกใจเอามากๆเลยในวงการแพทย์ต่อมาชีชูและทินหยันก็ถูกเรียกให้เข้าไปคุยที่สมาคมมวยระหว่างประเทศพวกเขาเนี่ยก็ถูกสั่งห้ามไม่ให้ขึ้นชกเพราะความสามารถของทินหยันที่มองเห็นอนาคตได้นั่นเองครับแต่ทางด้านของทินหยันก็พยายามจะบอกว่านี่มันเป็นคุณสมบัติที่ได้รับมาตั้งแต่เกิดแล้วนะทำไมถึงจะขึ้นชกไม่ได้ล่ะสุดท้ายเนี่ยพวกเขาก็บอกว่าถ้าอยากจะขึ้นชกก็ให้ไปเอารายงานทางการแพทย์ที่พิสูจน์ว่าสมองของทินหยันกลับมาเหมือนคนปกติให้พวกเขาดูสักหน่อยถึงจะให้ขึ้นชกนั่นเองครับต่อมาทางด้านของเอเจนซี่ที่ดูแลโจ ก็ได้เข้ามาพูดคุยกับทินยันเขาเขียนอะไรบางอย่างลงไปในกระดาษแล้วก็ให้ทินยันทายว่ามันคืออะไรทินยันก็สามารถทายได้ถูกต้องซึ่งเขาก็เขียนชื่อของโจนั่นเองครับท้ายสุดเอเจนซี่ก็ยอมให้ทินยันเนี่ยขึ้นชกกับโจโดยเขาก็ยังคงหวังผลกำไรและการเรียกคนดูได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับเวลาก็ผ่านไปด้วยความสนิทสนมและมิตรภาพที่ดีงามทินยันกับครูสอนโยคะก็เหมือนจะตกหลุมรักกันเข้าแล้วด้วยเช่นกันต่อมาระหว่างที่ทินยันกำลังเดินกลับบ้านพร้อมกับลูกชายของตัวเองอยู่นั้นนักมวยคู่ต่อสู้ที่แพ้การแข่งขันให้กับทินยันก็ไม่พอใจมาดักรอแล้วก็หาเรื่องเขาเพียงเพราะว่าเขานั้นไม่ได้ขึ้นชกกับโจแต่กลับเป็นทินยันที่ได้ขึ้นชกแทนนั่นเองครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็มีปากเสียงกันอยู่สักพักจนสุดท้ายทินยันกับลูกชายก็พลาดท่าโดนรถพุ่งชนเข้าให้ในวันต่อมาหมอก็ได้แจ้งว่าทินยันนั้นปลอดภัยแล้วแต่ทว่าสมองของเขาก็ได้กลับมาเหมือนปกติซึ่งนั่นก็ทำให้เขาสูญเสียพลังวิเศษที่จะมองเห็นอนาคตไปทางด้านของลูกชายตอนนี้ก็มีอาการโคม่าเนื่องจากมีเลือดออกในสมองแต่ทั้งสามคนก็ดูแลชื่อเหลียงด้วยความรักและความเป็นห่วงจนเวลามันก็ผ่านไปนานแสนนานในคืนวันนั้นชายคนเดิมที่ทำให้ทั้งคู่เกิดอุบัติเหตุก็ได้เข้ามาขอโทษกับทั้งสองก่อนที่เขาจะบอกให้ทินหยันเนี่ยกลับขึ้นไปชกเหมือนเดิมด้วยความโกรธจากเรื่องวันนั้นทินหยันก็ใส่เบ้าหน้าไอ้หนุ่มคนนั้นไปหนึ่งทีแต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาเพียงแต่บอกว่ารู้ไหมทำไมฉันถึงไม่อยากให้นายขึ้นชกในวันนั้นก็เพราะว่านายใช้พลังนั่นไงมันไม่ยุติธรรมนายรู้ไหมว่าการเป็นนักมวยมันไม่ได้ง่ายเลยต้องขึ้นชกทั้งที่รู้ว่าจะแพ้ทั้งที่รู้ว่าจะบาดเจ็บแต่มันก็ต้องเดินหน้าต่อไปพอพูดเสร็จเขาก็เดินจากไปซึ่งนั่นก็ทำให้ทินหยันเนี่ยถึงต้องเก็บเอามาคิดอีกครั้งในคืนนั้นเองลูกชายของเขาก็ฟื้นกลับคืนมาทินหยันก็รีบเข้าไปกอดลูกชายในทันทีเขาดีใจเอามากๆเลยที่ลูกของตัวเองนั้นไม่เป็นอะไรแล้วเขาก็ตัดสินใจที่จะกลับขึ้นไปชกอีกครั้งหนึ่งโดยครั้งนี้เขาฝึกซ้อมอย่างหนักหน่วงตั้งใจเอามากๆเลยทีเดียวเชียวถึงเขาจะไม่มีพลังวิเศษแล้วก็ตามจนมาถึงวันชกนัดชิงแชมป์สำหรับการชกในครั้งนี้จะมีอยู่ทั้งหมดด้วยกันสิบแมตช์ให้เวลาในการชกแมตช์ละสามนาทีเหมือนทุกอย่างพร้อมทั้งคู่ก็เริ่มชกกันในทันทีทั้งคู่เนี่ยก็สูสีกันเอามากๆเลยทีเดียวครับไม่มีใครยอมใครถึงแม้ว่าทินหยันเนี่ยจะไม่มีพลังนั้นแล้วก็ตามเขาก็ใช้ทักษะทุกอย่างที่ได้ซ้อมมาใส่ไปหมดแม็กกันเลยทีเดียวเชียวสู้กันไปหลายยกจนมาถึงยกสุดท้ายกรรมการก็บอกว่าปกติแล้วถ้าใครมาต่อยกับโจไม่มีใครอยู่ถึงสิบแมตช์หรอกครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ทินหยันสามารถมาไกลได้ขนาดนี้จากนั้นเวลาก็ดำเนินต่อไปทั้งคู่ก็ยังไม่มีใครสามารถน็อกใครได้จนสุดท้ายเนี่ยทินหยันก็ถูกโจใส่เข้าไปเต็มๆจนล้มลงไปที่พื้นแต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ลุกขึ้นมาต่อสู้อีกครั้งจนเวลามันก็ได้หมดลงไปทินหยันที่เหนื่อยเอามากๆและกำลังจะล้มลงโจก็รีบวิ่งเข้ามาประคองไว้ในทันทีทุกคนก็ต่างส่งเสียงเชียร์ให้กับนักมวยทั้งสองว่าเป็นนักมวยที่มีน้ำใจเอามากๆเลยทินหยันกับโจก็กระซิบข้างหูกันว่ามันเป็นการชกที่ดีมากก่อนที่ทินหยันจะเดินออกไปจากสนามกับลูกชายของตัวเองด้วยความภูมิใจเขาไม่ได้สนใจกับการชนะหรือแพ้แม้แต่น้อยเลยเขาไม่ฟังผลคะแนนด้วยซ้ำเขาแค่ต้องการทำให้ลูกภูมิใจในตัวเขาก็เท่านั้นเองครับทางด้านของโจเนี่ยก็ได้ต่อสู้กับนักมวยอย่างทินหยันที่คุณสมบัติเท่ากันด้วยเช่นกันชีชูก็ได้ทำตามความฝันที่จะทำให้ค่ายมวยมีชื่อเสียงและก็ให้คนรู้จักมากยิ่งขึ้น ทุกอย่างก็จบลงด้วยดี ทุกคน happy ได้ทำอย่างใจหวัง และหนังก็ได้ตัดจบลงไปอย่างสวยงาม